เรียนดี มีวินัย ใฝ่คุณธรรม เป็นผู้นำทางอาชีพ วิทยาลัยเทคนิคชัยภูมิ สถาบันการอาชีวศึกษา ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ 5 ยินดีต้อนรับท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน ด้วยความยินดียิ่ง วิทยาลัยเทคนิคชัยภูมิ เป็นสถานศึกษาที่จัดการศึกษา อาชีวศึกษา เพื่อตอบโจทย์ไทยแลนด์ 4.0 สถานที่เรียนรู้ทางด้านวิชาชีพ ที่ผลิตบุคลากรมืออาชีพ สู่สังคมมาแล้วกว่า 81 ปี ตั้งอยู่บนพื้นที่ 115 ไร่ มีบุคลากรรวมทั้งสิ้น 208 คน และนักศึกษาจำนวน 4,234 คน บริหารงานโดย ผู้อำนวยการประสิทธิ์ ทองรัศมี และรองผู้อำนวยการทั้ง 4 ลักษณะงานคือ นางอังคณาเบญจสิงห์ รองผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการ นายเอกสิทธิ์ ปรมะ รองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารทรัพยากร นายฉลองนพคุณ รองผู้อำนวยการฝ่ายแผนงานและความร่วมมือ นายวีระชานนท์ รองผู้อำนวยการฝ่ายพัฒนากิจการนักเรียนนักศึกษา วิทยาลัยเทคนิคชัยภูมิ มีการจัดการเรียนการสอน 3 ระดับคือ ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ ประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง และระดับปริญญาตรี มีหลักสูตรการเรียนการสอน ทั้งประเภทวิชาอุตสาหกรรม พาณิชยกรรม และเทคโนโลยีสารสนเทศ รวมทั้งสิ้น 13 สาขาวิชาดังนี้ สาขาวิชาก่อสร้าง โยธา สถาปัตยกรรม เครื่องมือกล เทคนิคโลหะ ยานยนต์ ไฟฟ้ากำลัง อิเล็กทรอนิกส์ การบัญชี การขายและการตลาด เลขานุการ คอมพิวเตอร์ธุรกิจ และเทคโนโลยีสารสนเทศ มีการจัดการเรียนการสอนระดับปริญญาตรี 6 สาขาวิชาดังนี้ เทคโนโลยีเครื่องกล เทคโนโลยีการผลิต เทคโนโลยีไฟฟ้า เทคโนโลยีอิเล็กทรอนิกส์ การบัญชี และคอมพิวเตอร์ธุรกิจ จากประสบการณ์อันยาวนาน ทำให้วิทยาลัยเทคนิคชัยภูมิ มีรูปแบบการบริหารงานที่ดี มีรูปแบบกิจกรรมที่หลากหลาย ที่ส่งเสริมให้ผู้เรียนเป็นคนดีมีคุณธรรม จัดให้มีการส่งเสริมการเรียนรู้ไปพร้อมกันในทุกด้าน ทั้งทางด้านเครื่องมืออุปกรณ์ และบุคลากร มีการร่วมมือกับสถานประกอบการและชุมชน ในการจัดการเรียนการสอน และได้ส่งเสริมให้เป็นสถานศึกษา ที่มีสถานที่เรียนรู้เทคโนโลยีเฉพาะทาง ทุกสาขาวิชา โดยมีห้องปฏิบัติการเฉพาะทาง ที่ได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง 4 สาขาวิชา ประกอบด้วย ห้องปฏิบัติการเครื่องยนต์ดีเซล ห้องปฏิบัติการเครื่องปรับอากาศ ห้องเรียนปฏิบัติการเครือข่าย ห้องปฏิบัติการเขียนแบบเครื่องกลด้วยคอมพิวเตอร์ และห้องเรียนนิวแมติกและไฮดรอลิก ซึ่งได้รับรางวัลเหรียญทองระดับชาติ ผลจากการทุ่มเทในทุกศักยภาพ ทำให้สถานศึกษา ได้รับรางวัลสถานศึกษารางวัลพระราชทาน นักศึกษารางวัลพระราชทาน โครงการ To be Number One ระดับดีเด่น ระดับประเทศ และรางวัลจากการแข่งขันทางด้านวิชาชีพ ระดับชาติอีกมากมาย ซึ่งผลงานเหล่านี้ย่อมเป็นที่ประจักษ์ว่า วิทยาลัยเทคนิคชัยภูมิ ได้ทุ่มเทในทุกศักยภาพ เพื่อนำสรรพความรู้ทางด้านวิชาชีพ มาผ่านกระบวนการเรียนรู้ที่หลากหลาย เพื่อให้ผู้สำเร็จการศึกษา มีคุณธรรม จริยธรรม และทักษะในการประกอบอาชีพ เป็นบุคลากรที่ทรงคุณค่า คู่สังคมไทย ตลอดไป